<coughs> ก็ บัดกรีเลยครับผมนะฮะ เป็นท่อแล้วครับผมนะ นี่ สีเหลือง ไฟลบ นะฮะเข้าฝั่งลบครับผม ฝั่งลบ 1943นะฮะตัวนี้ GND สีดำ GND นะฮะ ออกมาจากใต้บอร์ด นี่ ไฟลบ สีเหลืองก็ B ลบ สีน้ำเงินตรงกลางนี่ก็ EE ครับผมนะ เนี่ย เข้าเป็นโมดูลแล้วครับบัดกรีครบแล้วนะครับนี่ ปุ๊บ มันก็จะเป็นรูปลักษณ์ แบบนี้ครับนี่ นะฮะนี่ฮะ เป็นรูปลักษณ์โมดูลเรียบร้อยครับผมนะ นะฮะนี่ เราก็ค่อย เก็บนะเคเบิลไทรัดนะนี่ ทำให้ดีๆ เคเบิลไทรัด ตัวนี้ครับนี่ เป็นแล้วครับ โมดูลบริดจ์นะนี่16 คู่ นะซ้าย 8 ขวา 8 นะ เนี่ย ดูรูปลักษณ์มันสวยดีครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมนะคลิปนี้ก็ มาทดสอบเสียงกันครับผม เราซื้อมาแล้วก็ นะ ทดสอบก่อนครับผมนะ แต่ผมบัดกรีด้านล่างไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวมันจะ เป๊ะนะฮะท่านผู้ชมนะ ต้องดูครับผมฝั่งไหนมันฝั่งบวกนะนี่ต้องดูไว้นะ เราต้อง สังเกตนะครับผม นะนี่ บวก บวกก็เป็น ลำโพงบวกครับผมสีแดงนั่นแหละนี่ เราจะทดสอบบอร์ดไดก่อนครับผมทดสอบบอร์ดได ท่านบางคนเขาก็ใช้มิเตอร์วัด นะฮะ ไม่จำเป็นครับผมสำหรับผมเนี่ยถ้าหลอดแดงปุ๊บเนี่ยเราถอดปลั๊กเลยครับผมพังนะฮะ แล้วก็ มาต่อเลยครับผมนะ ต่อพวกลำโพงเลยครับ นะฮะ เดี๋ยวผม ต่อ ก่อนนะเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังครับผม มันยาวครับไม่อยากให้มันยาวครับผมตัดก่อนแป๊บหนึ่งครับผมแชบครับ ครับผมก็ ต่อเสร็จแล้วครับผมนะ สำหรับ ขั้วไฟนะครับผมนี่ มันจะถึงกันเลยครับผมฝั่งลบฝั่งบวกนะอาจจะลิงก์ถึงกันได้นะครับผม นี่ สี เหลืองเนี่ย ผมก็ให้เป็น ไฟลบครับ VCC ลบนะครับผมฝั่งนู้นสีแดงเนี่ย ฝั่งสีแดงเป็น VCC บวกครับผมนี่ จะใส่ฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ครับผมนะ จะเสียบฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ครับผมมันถึงกันหมดครับผม อีกอันหนึ่งที่เขาเขียนว่า SPK ลบเนี่ย นี่ฮะ1 2 3ตรงนี้อันที่2นี่ B ลบ ฝั่งนู้นอันที่2มาก็ B บวกนะฮะ ก็เขียนไว้อยู่ครับผมตัวนี้เป็น SPK ลบ นะขั้วลำโพงสีดำนะอย่าไปลงกาวนะตัวนี้ลงไม่ได้นะครับผมลงเข้าลำโพงเลย ฝั่งนี้ นะครับผมนี่ เขาก็เขียนว่า SPK บวกนะแล้วก็ไปเข้าตำหลักมันก็เป็นขั้วลำโพงสีแดง ถ้าเราต่อแล้วก็เข้า ป้องกันลำโพงครับผมนะ ตัวนี้ก็เข้าป้องกันลำโพง ฝั่งลบก็เข้าป้องกันลำโพงถ้ามันช็อตปุ๊บไฟมันจะออกเท่าแรงจ่ายครับผมเราป้องกันคือเอาตัวป้องกันลำโพง รีเลย์ป้องกันไว้ครับผมไม่ให้มันทะลุลำโพงนะฮะที่เขาทำกันครับผมนะ แล้วตรงกลางเนี่ย นี่ ตรงกลางนี่ มันก็จะมีนี่ in นี่ in อยู่ฝั่งนู้นนะ in นั่นฝั่งนู้นนะ in คือสัญญาณนั่นแหละครับผม GND ที่มันเขียนว่า GND เนี่ย 2.2 หลัก GND ตัวนี้ ไปเข้ากับ ตรงป้องกันไฟนะฮะนี่ วิ่งเข้าไป เส้นหนึ่งวิ่งเข้าไป ไฟลงแท่นเนี่ยที่เขาลงแท่นตรงนี้ครับผม เราก็บัด กีใต้ปิ้น จะบนปิ้นนี่ก็ได้ใต้ปิ้นก็ดวก แต่ป้องกันดีๆนะตัวนี้เข้าป้องกันลำโพงแล้วก็สัญญาณ in ตรงนู้น in นะฮะนี่ in ถัดไปนะฮะ เห็นไหมฮะ in นี่ in in คือสัญญาณเสียง นะนี่ GND ก็มาจากสัญญาณเสียงก็นี้ก็เข้าป้องกันลำโพงนะฮะ ไอ้ไม่ใช่ครับตัวไฟนะฮะไฟ ตัวที่เรา rectify เป็น นะแต่ผมเอามาทดสอบเนี่ยก็บัดกีออกมาด้านนอกครับผม นะบัดกีสายออกมา เดี๋ยวมันจะแปะนะฮะ นะป้องกันไว้ครับผมนะ เสร็จเรียบร้อยนะฮะเสียบ สัญญาณนะสายสัญญาณนะเสียบแล้วผมหนีบนะนี่กาวบวก หนีบเรียบร้อยนะ หนีบเรียบร้อยเพื่อป้องกันไม่ให้มันแปะนะฮะ GND ลากไป เข้า ตัว คาปาด้วยนะตรงที่เรา rectify คาปา นั่นแหละ แล้วก็ ลองดูครับผมเสียงมันเป็นเช่นไรครับผมนะ เพลงก็ใช้ Q Sound เหมือนเดิมครับผมนะ เพลงของเฮีย Q เหมือนเดิมแล้วครับผมนะ เดี๋ยวผมตอบเสียบปลั๊กครับผม 1 2 3หลอดไม่แดง เสียบแล้วนะตัวเสียง 1 2 3 4ดังนะฮะแต่เราเปิดดังไม่ได้นะฮะ มันจะพังครับ ตัวนี้ เราได้มันจะพัง นะ ตัวนี้โอเคครับผมบอร์ดได้ นะ เปิดดังไม่ได้เปิดพอให้รู้ว่าน้ำเสียงมันดังครับผม นะตัวนี้เปิด เพราะเรายังไม่มี ทรานซิสเตอร์นะเปิดดังไม่ได้นะฮะ ถือว่าดังใช้ได้ ไฟหลอดไม่แดงนะฮะแล้วก็ชักปลั๊กเรียบร้อยครับผม ต่อไปแล้วก็ เอาโมดูลครับผมมาลงครับผมลองโมดูลที่ ลงโมดูลแล้วนะ เดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะเสียงดังดีเรียบร้อย แล้วก็ไปลองโมดูลที่เราลงแล้วนะฮะตัวที่เราลงแล้วตัวนี้ยังไม่ได้ลงครับผม เอามาทดสอบให้ท่านผู้ชมก่อนนะว่า ก่อนที่เราจะประกอบทดสอบเสียงกันก่อนนะ มันทำมีไหมฮะ บิดมันมีอยู่แล้วครับผม น่าจะมีอยู่แล้วครับเสียง มันไม่นิ่งครับผมว่าเนี่ย มันมีการสับเพจตรงนี้ต้องลงกาวดีๆครับรุ่นนี้ครับผม ต้องลงกาวกล่องดีๆนะ ถ้าลงกาวกล่องไม่ดี ห้ำแน่นอนครับผมผมเห็นรถแห่หลายรุ่นเนี่ยหลายคันอยู่ครับผม เวลาเขามาออกงานแล้ว นะฮะ ได้ยินเสียง นะฮะเวลาเปิดเวลาปิดเสียงครับผมบริด มันจะฮัมแน่นอนครับผมนะ เดี๋ยวผมตัดก่อนครับผมแชบนั่นเองครับผม ครับมาแล้วครับโมดูลที่ประกอบเสร็จแล้วครับผมนะ รูปลักษณ์สวยงามนะ ฝั่งนี้8คู่ฝั่งนี้8คู่นะเราก็ทดสอบ เราต้องทดสอบก่อนครับผมนะ เช่นเคยนะครับผม เสียบ เดี๋ยวผมจะ หาผมเสียบก่อนนะ มันทำมันดูไปด้วย แล้วก็ทำการเสียบไปด้วย นานแน่นอนครับผมตัดแล้วอธิบายดีกว่าครับผมแชบครับผม ครับโมดูลก็ผมต่อสายเรียบร้อยเหมือนเดิมครับผมนะนี่ เหมือนเดิมนะครับผมเสียบ นะแต่โมดูลนี้ผมไม่ได้เสียบนะแต่นี้ผมเอาไว้ทดสอบเฉยๆนะนี่เสียบคือ มีสายลิงก์ออกไป ข้างนอกแล้ว นี่ มันก็ถึงกันเหมือนเดิมครับผมนี่ที่ทำให้ดูนะ VCC บวกมันก็ถึงกันฝั่งนี้ด้วยนะแต่เราก็ต้องบัดกรีให้ลง ใช้มิเตอร์วัด ด้วยนะข้างล่าง เป็น VCC ลบสีเหลืองนะมันก็ถึงกันหมดแล้วมันเหมือนกันครับผมจะต้อง สำหรับไฟ บวก VCC บวกมันต้องถึงกันทุกตัวครับผมสองฝั่งบวก 195200 บวกต้องถึงกันหมดครับผมไฟนะ ฝั่ง VC ลบ VC ลบสีเหลืองใน VC ลบเป็น 1943 ต้องถึงกันหมดครับทุกตัวนะ16 ตัวนี่ นะต้องถึงกันหมดนะแต่ EE พวก EE พวก ขาเบสนะทั้งหลายแหล่ครับผม จะถึงกันไม่ได้เด็ดขาดครับผม มี2ซิงค์ เราก็ต้องซิงค์หนึ่ง ด้านลบซิงค์หนึ่ง ด้านบวกนะ พวก VDC นะซิงค์หนึ่งคือ มีทั้งบวกทั้งลบ นะซิงค์หนึ่งเนี่ยใส่บวกฝั่งหนึ่งใส่ลบฝั่งหนึ่งนะ นี่ซิงค์หนึ่งก็ใส่ด้านหน้าซิงค์หนึ่งก็ใส่ ด้านหลังหน้าหลังคือบวกจะอยู่หน้า ลบจะอยู่หลังของลำโพงครับนี่ ขา SPK ลบ นะเหมือนกับมีดอดได้2บอร์ดชนกันนั่นแหละครับผมนี่ อันนี้ก็ ฝั่งหนึ่งซีกนี้ฝั่งหนึ่งอีกซีกหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะฮะแค่เรามาประกบกันเป็นท่อครับผมนะนี่ ให้ระวังนะเราต้องเช็คนะนี่มิเตอร์เช็ค ฝั่งนี้ ถ้าเราใส่ heat sink ฝั่งนี้ฝั่งบวกเราก็ต้อง19 5200เช็คดู นะ EE ก็อยู่ฝั่งถ้าเราจะใช้ ฝั่งลบเราต้องให้มันถึงกันฝั่ง 5200 ฝั่งนี้บวก 1943 ฝั่งลบนะซิงนี้นะถ้าซิงฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งก็ให้อยู่ฝั่งนี้ บวกกับลบให้มัน มิเตอร์วัดนะอย่าให้ถึงกันนะถ้าถึงกันปะอ้วทันทีนะฮะฝั่งนี้ก็เป็นลำโพงบวกนะนี่ ลำโพงบวกนะแต่เป็นสีน้ำเงินไม่แต่ผม นะ ทำการมัดไว้นะ มัดจุกไว้ให้เป็นบวกนะแล้วก็เสียบตรง SPK บวกตามหลักมันก็เข้าตัวป้องกันลำโพงเพื่อตัวนี้พังไฟออกปุ๊บให้ตัวป้องกันลำโพงเราล็อกไว้ แต่สำหรับผมสายผมลิงก์มานี่นะนี่ลิงก์มาตรงนี้นะครับสายไฟนะนี่สายไฟนะ คือมันจำจุ๊บ มันจะมี นะนี่ ขั้ว ไฟมันจะอยู่ด้านนี้จุ๊บตรงนี้ประมาณนี้ นะฮะ นี่ไฟมันจะอยู่ด้านนี้นะนี่ ผมลากเข้ามา3สาย บวก ลบ กาวเนี่ย GND นะครับผม นะฮะไม่ใช่ป้องกันไม่ใช่สายลำโพงนะตัวนี้ GND คือต้องลงดีๆนะ GND ครับผมมันจะฮัมครับผมนะก็ประมาณนี้ครับผมนะสำหรับ โมดูลนะเสียงดีไม่เสียงดีก็เราทดสอบกันครับผมเดี๋ยวอีกนึงครับผมนี่อย่าลืมนะครับผมตัวนี้ ตอนที่เราทดสอบต้องหนีบดีๆหน่อยนึงครับผมเดี๋ยวแปะนะนี่ input เนี่ย นี่ นะ input เนี่ยนี่ ต้องหนีบดีๆหน่อยนึงนะ ไม่งั้นแปะ งานเข้าเลยนะ ต้องหนีบดีๆนะใช้ ตะเข้ดีๆหน่อยนึงนะนี่ แล้วเรา เสียบปลั๊กครับผมดูว่ามันจะถ้าไม่แดงก็โอเคแล้วฮะ ถ้าหลอดไฟไม่แดง นะฮะก็ใช้ได้นะฮะแป๊บนึงครับผมเดี๋ยว หาเพลงก่อนครับผม เน็ตก็กากครับผมนะ ช่อง YouTube ก็รู้สึกจะ มีปัญหานะครับนะ มีปัญหา หน่อยนึงนะ การแนะนำตัวการ ยืนยันตัวตนอะไรของเขานะฮะ โอ้โห หมุนติ้วติ้วนะเปิดแล้วครับผมเสียงเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กครับผม1 2 3หลอดไม่แดง ถ้าหลอดแดงปุ๊บหยุดชักปลั๊กนะเปิดเสียง น่าดังนะ ขวดขึ้นไหม ไม่ขึ้น2เราต้องลงกาวดีๆนะ แต่โอเคอยู่ครับผมเสียงไม่ฮัมนะฮะ เนี่ยผมปิดสวิตช์ปิด volume แล้วเสียงไม่ฮัม ลองฟังเสียงดีกว่าฮะ2 3 4 โอ้โห กินไฟเยอะไงครับผมแต่เสียงนี่โอ้โหเสียงดีครับผม เสียงดีเสียงดีแล้วแต่ดูเลย มีปีดไหม บางครั้งถ้ามันมีปัญหาปุ๊บมันจะปีดครับผม เนี่ยไอ้พวกเนี้ย ไม่ปีดครับผม ถ้ามันช็อตปุ๊บเนี่ยจะปีด ทรานซิสเตอร์ไดพวกเนี้ย1 2 3 4 5 6
คิวซาวด์พระรามสอง
หลอดแดงนะครับผมหลอดแดงครับผม ถ้าเปิดแรงก็หลอดแดงครับผม1 2 3 4 5โอ้โหกินกระแสดีครับผมบอกเลยนะ เปิด6ปุ๊บ หลอดแดงครับผม แต่เสียงดีครับผมตุ๊บตุ๊บดี ไม่ฮัมครับผม นะ ไม่ฮัม เวลาลงกาวนะลง GND ครับผมบัตรกี นะใต้ปิ้นก็ได้นะปัดปีใกล้ปิ้นดีกว่าครับผมลากออกมานะลงกาวดีๆนะ ลง GND นะฮะลงให้ดีครับผม ลงให้สนิทกล่อง ครับก็ประมาณนี้ครับผม ครับลงมาฟังอีกแนวหนึ่งครับผมซาวหนังฮะ ฟังแล้วออกโลดีครับผม ตุบตุบโลนะครับผม แน่นอยู่ฮะ โอ้เสียงดีครับท่านผู้ชมครับผมสำหรับคลิปนี้ผมมาจบก่อนดีกว่าครับผมนะ คงจะยาวนานแล้วเปิด เพลงเขานานแล้วนะครับผมมันมีลิขสิทธิ์แล้วก็อาจจะลงยากครับผมสำหรับคลิปนี้ ครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอครับผมเช่นเคยครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ก่อนนะฮะผมก็ช่วงนี้ผมก็จะลงให้เสร็จก่อนนะฮะสำหรับ ยามา 8D ครับผมนะพยายามทำให้เสร็จแล้วก็ทดสอบให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกๆคนทุกท่านครับผมร่ำรวยเช่นเคยครับผมรวยๆกันทุกๆท่านนะครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับผมขอบคุณครับ